หมอปลายเตือนกลางปีถึงเหตุการณ์ในประเทศที่จะเกิด ถ้าเมืองไทยหลังจากนี้ก็จะเห็นเรื่องของคนมีสีจะมีการเปลี่ยนแปลง โควิดเดี๋ยวจะหยุดแล้วค่ะ เดี๋ยวสักพักก็หยุดแล้ว ส่วนหน้ากากไม่อยากให้ถอด ยังไงก็ใส่ไว้เถอะ ไม่น่าจะเกินกลางปี โควิดไม่หมด แต่เราอยู่กับมันได้ มันกลายพันธุ์จนเข้ากับเราได้ปกติ อยากจะบอกว่าข้อดีของเมืองไทยเนี่ยคือจะเป็นที่ที่ทุกคนอยากจะมา อยากจะย้ายถิ่น อยากจะมาลงทุน อยากจะทำทุกๆอย่างที่นี่ เก็บห้องเล็กๆ ที่ใหญ่ไม่ต้องมาก เก็บไว้ แบบว่ามาปุ๊บอยู่ปั๊บอย่างนี้เลยค่ะ ถึงเวลาอยากย้ายก็ย้าย ให้เป็นลักษณะแบบนี้ไป ถ้าถามว่าสงครามครั้งนี้จะยืดเยื้อยาวนานไหม หมอปลายได้ตอบว่ามันมาเรื่อยๆสงครามนี้เนี่ยใช้เวลายาวนานประมาณ สามถึงห้า ปี มันจะไม่จบ มันมาไม่จบ มาแล้วหยุด มาแล้วหยุด มันจะเหมือนกับการล่าอาณานิคมแบบไกลๆประมาณนั้น หลังจากเมษายน วงการบันเทิงมีอะไรเกิดขึ้นกับคนอีกไหม สำหรับเรื่องของวงการบันเทิงก็จะเรื่องรถชนจะมาเป็นหลัก แต่เห็นว่าเกิดจากการร้องไห้เสียใจแล้วทะเลาะกันก่อน อาจจะเป็นแฟน อาจจะยังไม่ได้แต่งงานหรือเปล่า ก็น่าจะสูญเสียนะคะ เพราะดูรุนแรง สำหรับปีนี้ คนเราหลายๆคนเจอวิกฤตชีวิตที่ผ่านมา เราต้องยอมรับจากโควิดที่ผ่านมา บางคนจนเลย ไม่รู้จะเริ่มตั้งหลักยังไง ปีนี้ให้ไปทำยังไง หมายถึง คุณจะต้องขยันด้วย คุณจะต้องทำมาหากิน คุณจะต้องไม่นอนงอมืองอเท้า วันนี้ให้ไปทำอะไรแล้วชีวิตเราถึงจะดีขึ้น หนึ่ง ทำบุญสวดมนต์ สอง คือคุณต้องทำงาน ถ้าคุณไม่ทำงาน ยังไงคุณก็ไม่รอด แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ต้องไหว้ ณ ช่วงปีนี้ คือมหาเทพทั้งหมด มหาเทพเนี่ย ได้แก่พระศิวะ พระพรหม พระนารายณ์ แล้วก็ท่านยม มหาเทพทั้งหมดสี่องค์ จริงๆคือสามองค์ แต่ว่าต้องเพิ่มอีกองค์หนึ่งคือเรื่องของความตาย ถึงจะคุ้มครองสำหรับคนที่อยู่ในช่วงวิกฤต และก็กาลียุคได้ แล้วเราต้องไหว้ท่านยมที่ไหน หมอปลายได้ตอบว่า จริงๆ ไหว้ที่บ้าน ไหว้ที่ดินเราเนี่ยแหละค่ะ เพราะท่านอยู่ทุกที่ ท่านอยู่กับเราตลอดเวลา เราพูดอะไรแบบนี้ เราทำผิด เราสารภาพบาปเนี่ย ระบบเร็วกว่าความรู้สึกเราอีกนะคะ ตรงไหนก็ได้ คือ บอกเลย จุดธูปสองดอกค่ะ เน้นเป็นธูปดำ ทำตอนกี่โมงก็ได้ จะเที่ยงคืน ตีสอง หรือตีสาม รู้สึกว่ามันไม่โอเค จิตใจไม่ดี รู้สึกคิดงานไม่ออก อะไรอย่างนี้ รู้สึกว่าอยากทำอะไรขาย ณ เวลานั้นอยากให้สำเร็จ ให้จุดธูปเลยค่ะ หมอบีทูตสื่อวิญญาณ หลังเมษารับมือยังไง โรคระบาดร้ายแรงจะสิ้นสุดหรือไม่ สถานการณ์โลกที่ต้องจับตา เตรียมตัวอย่างไรในปีที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ยาก เมษาไปจนถึงปลายปีจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกไหม หมอบีกล่าวว่า ถ้าใครไปศึกษาจะรู้ว่าช่วงครึ่งปีแรก น้ำจะเยอะ ฝนตก เหมือนปรับเปลี่ยนฤดูกาล ครึ่งปีหลังน้ำหายเลย น้ำจะแห้ง ถ้าช่วงนี้เราบริหารจัดการน้ำดี ช่วงครึ่งปีหลังจะรอด แต่ถ้าประมาทแล้งชัวร์ เรื่องกลางๆคือ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ ถ้าไม่พูด เรื่องคำทำนายอะไร เทรนปกติจะรู้ว่าช่วงเมษาพฤษภาจะเริ่มดีขึ้น เข้าหน้าร้อนด้วยจะเริ่มดีขึ้น ถ้าทุกคนช่วยกัน ไม่ใช่สงกรานต์เละเทะเต็มที่ ลุยกันให้เต็มที่พังเลยนะ แต่คนไม่มีกินจริงๆ คือปัญหาที่ใหญ่ที่สุด คือเรื่องที่สาม เรื่องรุนแรงมากๆของปีนี้ คือความอดอยาก อันนี้ต้องบอกเลยเรื่องใหญ่มากนะ ไม่ใช่ใหญ่แค่ประเทศ ใหญ่ทั้งโลก แต่ประเทศไทยได้รับผลกระทบรุนแรงมากๆแน่นอน เดี๋ยวคอยดู เราจะได้เห็นสัญญาณเรื่อยๆ น้ำมันแพง ก๊าซธรรมชาติแพง อาหารสัตว์แพง ก็กระทบบ้านเรา ต้นทุนการผลิตก็สูง สูงขึ้นเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้าใครยังไม่รู้ตัว รวมทั้งปัญหาเงินเฟ้อ ถามว่ามีวิธีแก้ไหม หมอบีตอบว่า คนที่สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ มีหัวพอเรื่องทำเศรษฐกิจพอเพียง การใช้ปุ๋ย ทำปุ๋ยเอง ทำเป็นกระบวนการครบวงจร ทำไปเลย รับรองชีวิตรอด วิกฤตอาหารราคาสูงปรี๊ดขนาดนี้ในรอบหนึ่งร้อยปี เกิดไม่กี่ครั้งหรอก เกิดมาแล้วช่วงหนึ่ง ปีนี้น่ากลัวโคตรๆบอกเลย ถามว่าภัยพิบัติปีนี้จะมีไหม หมอบีกล่าวว่า ภัยพิบัติปีนี้ปกติ เราก็น้ำท่วมกันปกติอยู่แล้ว ถามว่าวงการไหนจะเฟื่องฟูสุด หมอบีเผยว่าวงการทำความดี ตอบโจทย์ตอนนี้ คนต้องการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีอะไรให้ช่วยเขาพุ่งไปหาทันที สงกรานต์นี้ควรทำบุญยังไงให้ปากท้องเรารอดไปได้ หมอบีกล่าวว่าไม่ต้องเอาเงินไปทุ่มอะไรเยอะแยะ ทำบุญไม่ได้แปลว่าคุณต้องเข้าวัดเข้าโบสถ์ไม่ใช่เสมอไป เป็นส่วนหนึ่งที่ดี แต่ไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้ ช่วงนี้โควิดไม่ต้องไปวัดเก้าวัดสิบวัด ทำบุญทำสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ ทำตัวเองให้ดีที่สุด ทำงานตั้งใจที่สุด ดูแลพ่อแม่ให้ดีที่สุดก็ได้บุญแล้ว ปีนี้สิ่งที่อากงอยากเตือนลูกหลานมาก อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ เป็นคำเตือนจากอากงกับลูกหลานทุกคน เวลาที่มีใครมาชวนคุณไปทำธุรกิจอะไร ที่มีผลตอบแทนว้าวๆ ก็ช่วยพิจารณาเยอะๆ เยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ปรึกษาคนใกล้ตัวเราหน่อย อย่างน้อยเวลาที่ดวงเรามันตกนะ แล้วมันก็จะยิ่งตกเข้าไปอีก แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีคนที่แบบเขาไม่ได้ตกด้วย เขาก็จะมาฉุดเราหรือมาบอกเราได้ค่ะ อันนี้คือเรื่องแรกที่บอกนะ แล้วก็เรื่องของภัยพิบัติค่ะ ทางน้ำและไฟ เพราะปีนี้เป็นเสือพลังน้ำ เพราะฉะนั้นน้ำจะมาแรงมากๆ จะมาจากทุกทิศทุกทางเลย ปีที่แล้วเนี่ยจะมาจากน้ำมาก มาจากน้ำตก มาจากฝน แต่คราวนี้จะมาทั้งทางทะเลแล้วก็แม่น้ำ สเกลใหญ่ค่ะ เป็นข่าวแน่นอน ส่วนเรื่องของค่าเงินที่ผันผวนแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็มีผลกับระบบเศรษฐกิจทั้งโลก เพราะฉะนั้นถ้าใครจะเล่นกับเรื่องของค่าเงิน เป็นค่าเงินสกุลแบบไหนๆก็ให้ระวังมากๆเลย เพราะว่าถ้าอะไรที่มันเสี่ยง แล้วเราต้องไปแตะเนี่ยอย่าค่ะ เรื่องสุดท้าย โรคใหม่อันนี้จะเห็นเลยว่า อาจารย์ทุกคน หมอดูทุกคน แพทย์ทุกคน ออกมาพูดเหมือนกันหมดว่า จะมีโรคเกิดขึ้นใหม่ หมายถึงโรคระบาดนะคะ แต่ว่าลุ้นเลยค่ะ ขอให้มันไม่ถึงแถบเรา รู้แล้วป้องกันได้ มีความรู้ มันก็ยังไม่เกิด มีการรักษาได้ ปกป้องกันได้ดีที่สุด สิ่งที่ต้องระวัง ถ้าบ้านไหนนะคะ ที่มีอากงไฉซินเอี๊ยะอยู่นะคะ ปีนี้อากงมาแรงมาก เพราะฉะนั้นให้เอาธาตุมาตั้งอยู่ในจุดที่แบบเปิดประตูเข้าไปแล้วเห็นนะ เดินผ่านทุกเช้าทุกเย็นเห็นเนี่ยจะดีมากๆเลยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ทำให้เราชื่นใจขึ้น แล้วก็ต้องบอกว่าพวกเราจะอยู่กับเศรษฐกิจได้แล้วนะคะ มันจะไม่แย่ไปกว่านี้แล้ว โรคภัยไข้เจ็บ เราจะปรับตัวอยู่กับมันได้ และเข้าใจมากขึ้น มียารักษาเพิ่มมากขึ้น ตัวโรคก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ความใจร้อนในตัวเรา ปีนี้ทุกๆคนจะใจร้อนเป็นพิเศษ ต้องหมั่นนั่งสมาธิ สวดมนต์ สงบจิตสงบใจ ไปปฏิบัติธรรม จะนิ่งขึ้น ทำให้เข้าใจสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัว ทำให้เรามีสติในการดำเนินชีวิต ปีนี้ขอให้ลูกหลานทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ธุรกิจ การค้า ให้ร่ำรวยเงินทอง สว่างทั้งทางโลกและทางธรรม สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวยนะคะ อากงคุ้มครองค่ะ อาจารย์โอเล่ยานสัมผัส เปิดดวงชะตาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมวิธีการเสริมดวง และภาพรวมปีนักษัตร พร้อมเตือนสิ่งที่ควรระมัดระวัง เอาไว้ว่า ในปีขาน หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นปีที่ผู้หญิงประสบความสำเร็จมากกว่าผู้ชาย แนวหน้าที่เป็นผู้หญิง และอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับผู้หญิง เตรียมรับทรัพย์ เตรียมรับโอกาสที่ดีๆ จะมีโอกาสมากกว่าผู้ชาย และประสบความสำเร็จมากกว่าผู้ชาย ซึ่งตามตำราพรหมชาติ หรือตามตำราโหราศาสตร์พม่า ก็ได้บอกไว้ว่า เกี่ยวกับการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้บูชาด้วยขนุน ขนุนได้หนุนนำ หนุนเนือง การค้าขายจะดี ในส่วนของปีชงของปีนี้นั้น ได้แก่ ปีวอก ชง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จัดเป็นปีที่ไม่ดีในทุกด้าน ในทุกเรื่อง ปีขาน ชง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นปีที่ต้องตั้งสติ ปัญหาอะไรที่คาราคาซัง ก็จะมีการจัดการเคลียร์ไปให้เสร็จสิ้น ปีมะเสง ชง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวรกรรมตามทัน บาปบุญคุณโทษตามทัน อะไรไม่ดีที่ทำเอาไว้ เวรกรรมจะตามทัน แต่กลับกัน หากทำความดี ทำบุญทำกุศล ก็จะได้รับสิ่งดีๆเข้ามาทันตาเห็นเช่นกัน ปีกุล ชง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปีแห่งการป่วย การป่วยใจ รู้สึกขาดที่พึ่งทางใจ ยึดถือยึดเหนี่ยว เน้นดูเวลาเรื่องสุขภาพ และรักษากายรักษาใจให้แข็งแรงเข้าไว้ ต่อมาเป็นปีในส่วนของปีทอง ซึ่งได้แก่ปีมะเมีย ในเรื่องของกิจการจะพลิกฟื้น ฟื้นเนื้อฟื้นตัว ปีจอ ดวงของการเงิน โชคลาภ จะเป็นปีที่พีคที่สุดในรอบ สิบสอง ปี เรียกได้ว่ารับทรัพย์ การเสริมดวงและแก้ชง ควรไปกราบไหว้บูชาทำบุญที่วัดพระธาตุ จังหวัดนครศรีธรรมราช